วันนี้มาเล่น AV เฮ้ย มาเล่น KTV เฮ้ย ไม่ใช่ ชุดแบบพร้อมลุยจัดเต็มขนาดนี้ นี่จ้า มาเล่น ATV หรือว่าขับรถ ATV ครั้งแรก ที่ไหนไม่บอก เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิป แต่ว่าพิกัดอยู่ในกรุงเทพ อันนี้เป็นแผนผัง เข้ามาใกล้ๆกว่านี้ อันนี้เป็นแผนผังที่มันมีกางเต็นท์ด้วยเหรอ มีแคมป์ด้วยนะ ลานกางเต็นท์ มีนกยูง มีสิงโตนำโชค ไม่ใช่
สิงโต เฉย
ห้องน้ำอ่ะ อันนี้แผนผังโอ้มีไก่ มีเป็ด มีเต่า มีแพะ มีแกะกระต่าย โอ้ครบหมดเลยที่นี่ก็เหมือนสวนสัตว์ย่อยๆแต่นะนี่คือกิจกรรมของเขารวมมัดรวมที่นี่จบเลยค่ะ ขี่ม้า ชมวิว ทั้ง ขับรถ เมื่อกี้เราไปขับรถมาแล้วดูผลงาน ใครจะมาแนะนำอย่าใส่รองเท้าขาวนะคะ มันอาจจะบ่ได้มีขี้ตม ไม่ได้มีขี้ตมหรือว่าเลอะอะไร แต่ว่ารถถ้าขับไม่แข็งอะ รถมันจะแบบเปื้อนนะเพราะรถมันแล้วก็มียิงธนู ให้อาหารสัตว์ที่เรากล่าวมาเป็ดไก่อะไรพวกนี้ให้ได้หมดเลย แล้วก็นี่อาชีพ มีวาดรูปตรงนี้ด้วยค่ะนี่แล้วนี่ไง นี่เป็นแร่เล็ดว่าวชมสิงอุ้ยมีชมสิงโตด้วย เรายังไม่ได้ไปชมสิงโตเลยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายอย่างเลยร้านอาหารกาแฟคือน้ำก็อร่อยไปเดี๋ยวเราจะไปดูทีละจุด แต่ว่าวันนี้เราจะเล่นไม่ครบเพราะว่าเรามา ตอนเย็นเกินเนาะเรามาค่ำเกินนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูมูไปดู
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. DJ's passed out in the yard. It's a hickey or bruise. Pictures of last night.
นะทุกคนเราจะเข้าไปเราต้องแบบเตรียมระวัง
นั่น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 มันจะออกแล้ว
แล้วเปิดเขาก็เดินมา เธองงอะไร งงอะไรฉันก็งง ทำไมอะอะไรข้าไปในรองเท้ามา ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแพะกับแกะหมดเลยนะคะลานกว้างมากก็จุดซื้ออาหารจะอยู่ตรงนู้นเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นจุดเดียวกันกับซื้อบัตรซื้อตั๋วขับรถ ATV ดูขาดูจริตมิดแกน อันนี้เป็นจริตมิดแกนนะคะควายขา จะไปเล่นน้ำจริง ตัวเดิมนะใช่ไหม
เออมันมึนเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้หรือตัวนี้นะตัวนี้
มันหน้าก็เป็นไง หน้าเครียดเลยยิ้ม ไปเอานมนุ่นไป
นี่ไงตัวนี้ขึ้นบ่ถึง
ไปเอานมหยดให้มันหน่อย
เมื่อกี้ไปให้อาหารแพะมาโอ้ยเหนื่อย ยังเหนื่อยสนุกแล้วก็เหนื่อยแต่ทีเนี่ยมาพักเรามาพักโดยการแบบเล่นกับเป็ดนะคะ นี่พอรู้ว่ามีอาหารอ่ะ มันจะกัดมือ ฮัลโหล ต้นแก้ว
He's passed out in the yard. Bobby's on the barbecue. Miss a hickey or bruise. Pictures of last night ended up online.